สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีเช้าวันจันทร์นะคะ วันนี้นะคะ ก่อนที่เด็กๆจะไปเรียนเสริมประสบการณ์กันนั้นครูยุ้ยนะคะ ก็มีนิทานมาฝากเด็กๆค่ะ เด็กๆอยากฟังไหมคะ อ่าวันนี้ครูยุ้ยนะคะ มีนิทานเรื่อง กุ้งกิ้งสุขสันต์วันปีใหม่มาฝากเด็กๆนะคะ เด็กๆพร้อมที่จะฟังหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเด็กๆตั้งใจฟังด้วยนะคะ กุ้งกิ้งแสนเบิกบาน เตรียมแต่งบ้านไว้รับรอง รวมมิตรญาติพี่น้องร่วมฉลองส่งท้ายปี แม่เตรียมซื้ออาหารทั้งคาวหวานจัดเต็มที่ ผักผลไม้เลือกอย่างดี พ่อช่วยชี้เดินเพลินใจ ยามค่ำสองข้างทาง แสงพราวพรางสว่างไสว ระยิบระยับประดับไฟ สวยจับใจรับเทศกาล รุ่งเช้ารีบช่วยกัน ขมีขมั่นตกแต่งบ้าน สายรุ้งประดับงาน ยิ้มเบิกบานรอเวลา ทุกคนอิ่มเอมใจญาติใกล้ไกลมาพร้อมหน้า พูดคุยกันเฮฮา กินอิ่มหนำสำราญใจ มาถึงช่วงสำคัญลุ้นของขวัญวันปีใหม่ กุ้งกิ้งยิ้มดีใจได้กล่องใหญ่ไปครอบครอง เที่ยงคืนใกล้เข้ามานับเวลาเตรียมฉลอง ทุกคนคอยจ้องมอง สี่ สาม สอง พลุพรั่งพราว สวัสดีปีใหม่ ทุกหมดไปสุขยืนยาว แสงพลุส่องสกาว ทุกคนกล่าวคำอวยพร กุ้งกิ้งเริ่มตาปรือ แม่จูงมือส่งถึงหมอน หนูน้อยล้มตัวนอนหลับตาพริ้มยิ้มสุขใจ รุ่งเช้าตื่นไปวัด พ่อแม่จัดของเตรียมไว้ หนึ่งมกราคมขึ้นปีใหม่ บุญส่งให้ใจชื่นบาน อิ่มบุญ อบอุ่นใจ เพลงปีใหม่ดังขับขาน ทุกคนยิ้มเบิกบาน สุขสำราญวันปีใหม่เอ่ย อ่า เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ นิทานสนุกไหมคะ อ่า ต่อไปเด็กๆเตรียมตัวไปเรียนเสริมประสบการณ์กันต่อเลยนะคะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาเจอกับครูปิ่นเหมือนเดิมนะคะ สัปดาห์นี้นะคะครูปิ่นก็จะมาสอนหน่วยวันคริสต์มาสและวันขึ้นปีใหม่นะคะ วันที่หนึ่งนะคะก็จะเป็นประวัติและความเป็นมาของวันคริสต์มาสนะคะ วันที่สองนะคะ เราก็จะมาประดิษฐ์ต้นคริสต์มาสกันนะคะ แล้ววันที่สามนะคะ ก็จะเป็นวันขึ้นปีใหม่นะคะ วันที่สี่นะคะก็จะเป็นกิจกรรมที่ทำในวันคริสต์มาสและวันขึ้นปีใหม่นะคะ วันที่ห้านะคะ เราก็จะมาประดิษฐ์การ์ดกันนะคะอ่ะต่อไปนะคะครูปิ่นก็จะให้เด็กๆนะคะ ได้ดูประวัติและความเป็นมาของวันคริสต์มาสกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
คริสต์มาสเป็นเทศกาลแห่งความสุขและชื่นชมยินดีของคนทั่วโลก แต่ยังมีคนเป็นจำนวนมากที่ฉลองวันคริสต์มาสโดยไม่รู้ความหมายที่แท้จริงของเทศกาลนี้ เมื่อกว่า สองพัน ปีที่แล้ว คืนนี้เป็นคืนที่พระเยซูคริสต์ได้เสด็จลงมาบังเกิดเป็นมนุษย์ ในครรภ์ของหญิงพรหมจารีที่ชื่อมารี พระเยซูมีส่วนในความทุกข์ยากร่วมกับมนุษย์ นับแต่ก้าวแรกที่พระองค์เสด็จเข้ามาในโลก พระเยซูประสูติบนรางหญ้าอันต่ำต้อย พระองค์ได้สำแดงความรักที่ยิ่งใหญ่ที่สุด โดยยอมสละพระชนชีพตายบนไม้กางเขน เพื่อไถ่บาปให้กับมนุษย์ทุกคน เพื่อผู้ที่เชื่อวางใจในพระองค์จะไม่พินาศ แต่มีชีวิตนิรันดร์คริสต์มาสจึงเป็นเทศกาลแห่งการเฉลิมฉลองว่า พระเยซูคริสต์ได้มาบังเกิดในโลกนี้แล้ว เพื่อช่วยมนุษย์ทุกคนให้รอดพ้นจากความบาปผิดทั้งปวง งานฉลองเทศกาลคริสต์มาสเริ่มครั้งแรกในปีคริสตศักราช สามร้อยสามสิบหก ในสมัยโรมันเรืองอำนาจ เดิมทีเดียววันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม เป็นเทศกาลบูชาดวงอาทิตย์ที่ให้แสงสว่างและชีวิตแก่มนุษย์ของชาวโรมัน แต่ต่อมาเมื่อชาวโรมันกลับใจใหม่มาเชื่อพระเจ้า จึงใช้วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม เป็นวันเฉลิมฉลองเทศกาลคริสต์มาสเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน
เด็กๆจำได้ไหมคะว่าวันคริสต์มาสตรงกับวันที่เท่าไหร่คะอ่าวันคริสต์มาสนะคะก็จะตรงกับวันที่ ยี่สิบห้า เดือนธันวาคมของทุกๆปีนะคะ วันนี้นะคะครูปิ่นก็มีคำศัพท์ภาษาอังกฤษมาฝากเด็กๆเช่นเคยนะคะ ให้เด็กๆนะคะตั้งใจฟัง แล้วก็ตั้งใจดูให้ดีๆนะคะ และอย่าลืมฝึกออกเสียงตามนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
Claus, Santa Claus, Santa Claus.
ซานตาคลอส
Poinsettia, poinsettia, poinsettia.
ต้นคริสต์มาส
Ornaments, ornaments, ornaments.
ของประดับต้นคริสต์มาส
Chimney, chimney, chimney.
ปล่องไฟ
Stocking stuffers, stocking stuffers, stocking stuffers.
ของขวัญที่ใส่ในถุงเท้า
Stockings, stockings, stockings.
ถุงเท้า
Presents, presents, presents.
ของขวัญวันคริสต์มาส
Snowman, snowman, snowman.
อย่าลืมทบทวนคำศัพท์ภาษาอังกฤษกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย
เป็นกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะเด็กๆ ให้นักเรียนระบายสีรูปที่เกี่ยวข้องกับวันคริสต์มาสและเขียนตามรอยปะให้สวยงามนะคะอะเด็กๆคะมาดูตรงรูปนี้สิคะ มีทั้งต้นคริสต์มาส มีทั้งซันตาคลอส แล้วก็มีตุ๊กตาหิมะใช่ไหมคะอ่าแล้วก็มีกวางด้วยนะคะอ่าข้างล่างนี้คำศัพท์ภาษาอังกฤษข้างล่างนี้คือ Merry Christmas นะคะ มีตัว มีตัว M E R R Y C H R I S T M A S อ่านว่า Merry Christmas นะคะเด็กๆ เด็กๆ อย่าลืมเขียนตามรอยปะให้สวยงามแล้วอย่าลืมระบายสีด้วยนะคะ ต่อไปนะคะเป็นใบงานการบ้านวิชาภาษาไทยนะคะ ให้นักเรียนฝึกอ่านพยัญชนะภาษาไทยแล้วฝึกเขียนตามรอยปะ แล้วระบายสีภาพให้สวยงามนะคะ เด็กๆคะมาดูสิคะว่านี่คือตัวอะไรกันคะ ตัวอะไรนะ อ่าลอลิงใช่ไหมคะอ่าเด็กๆอย่าลืมเขียนตามรอยปะให้ครบทุกตัวนะคะ และอย่าลืมระบายสีให้สวยงามด้วยนะคะ เด็กๆอย่าลืมส่งการบ้านคุณครูด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย